สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับวันนี้ บรรยากาศที่นานะครับ อากาศครึ้มๆนะครับ ก็มี FC นะครับมาแต่เช้าเลย ได้ข่าวว่ามาจากภาคกลางนะครับ ได้ข่าวว่ามาจากภาคกลาง นครปฐมนะครับ นครปฐม
เจ็บแข้งเจ็บขาปวดเนื้อปวดตัวก็ขอให้หายไป วันนี้นะคะ หายไปกับสายลมถ้าแดดออกก็ขอให้แดดเผาให้มันหมด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้โชคมีลาภ ขอให้ครอบครัวของทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
นี่นะครับ ก็มาขอพรนะครับ องค์ปู่ เราบรรยากาศไม่ได้มานานนะครับเนี่ยดูตอนเช้าหน่อยเมื่อคืนอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ตอนเช้านี้เห็นชัดแล้ว อุดมสมบูรณ์นะครับว่าฝนตกดีนะครับ แถวนี้ ดูมุมกว้างๆนะครับ ที่ลานองค์ปู่นะครับ เมื่อวานนะครับ ก็รับโชคกันไปเยอะแยะนะครับ FC ลุงพล ก็เห็นพี่หยกเนาะพี่หยกระดานะครับ ก็ถูก 3 ตัวตรงนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับพี่หยกระดา Channel นะครับ 478 นะครับ 478 จะบอกว่าซื้ออายุลุงพลแล้วก็เดือนเกิดนะครับ ก็ต่อกันเลย 47 เดือนสิงหาเป็นเดือน 8 นะครับ โอ้โห ตรงเป๊ะนะครับผม เฮกันไปนะครับ เฮลั่นกัน สนุก <coughs> รับโชครับลาภโชคลาภใหญ่ไปนะครับ นี่องค์บริวารนะโอ้สวยมากนะครับ เมื่อคืนนี้เห็นยังไม่ชัดนะครับ ซึ่งเช้านี้นะครับ เห็นชัดแล้วมันเนี่ย โอ้โหเราไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับองค์บริวารองค์ปู่ปาริจิต โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ทีมช่างฝีมือนะครับ ถ่ายเรียวได้หน่อยเรียวเรียวเรียวสักหน่อย ให้ดูนะครับ นี่นะครับ องค์บริวารนะครับ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ งานไวมาก สำหรับทีมช่างของ ช่างสรายุทธพุทธศิลป์นะครับ จะเป็นตรงบันไดทางขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวนะ ส่วนหาง เป็นซุ้มนะครับ เกี้ยวเป็นซุ้ม ไปดูฝั่งเมื่อคืนนะครับทีมช่างทำตรงนี้นะครับ ยันค่ำเลยที่เอ็มมาถึงนะครับ นี่
แล้วก็โค้งสุดท้ายก็กางท่านก็ลงไป
อันนี้กำลังทำสวน เสียนนะครับสวนเสียน
โอ้พอดีเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว เอาปูนนะครับ มาปั้นนะครับ ขึ้นรูปนะครับ ก็จะลงเกล็ดนะครับ ลงเกล็ด
แต่มาหรอโทรศัพท์
ด้วยแรงศรัทธานะครับ ปู่ปาริจิต
นะ เอาเป็นหนังนี่
อันนี้เป็น ทำกฐินสามัคคีนะครับ9วัดนะครับของลุงพลนะครับ สวยงามนะครับต้นกัน ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ขององค์ปู่ปาริจิต สวยงามเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มาเห็นนานละ
กาเลนะชยะชยะวา นาคราชนาคา นะมะนาโถวิริยะมัตโย จะโตยะ ธุ
ก็มี FC นะครับ มาจากนครปฐมนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ
โชคไปขอให้มีโชคมีลาภ ทำมาค้าขายก็ขอให้ขึ้น แล้วก็ฝากร้านป้าคำใสบางสีปาริจิตด้วยนะคะร้านขายเสื้อผ้าผ้าขาวม้าหมักโคน ผ้าไหมภูไทย ผ้าถุง หมกโคมัดหมี่
โอ้เสียงลุงนะครับ ลุงบีบแตรนะครับผม แซวทีมงาน ครับบรรยากาศเช้าๆเนาะ ที่นาลุงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้านหลังก็จะเป็น ลุงพันธุ์ลุงจิมพ่อฟื้นนะครับ กำลังทำโครงอะไรสักอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เราถ่ายบรรยากาศบริเวณด้านหน้าให้ดูก่อน ตรงข้ามก็จะเป็นสวนมันนะครับ สวนมันของ ชาวบ้าน ขับรถมาด้านหน้าก็เห็นป้ายนะครับลานจอดรถ ปู่ปาริจิตนาคราช เสียงปลา ปลาเลยนะ
นึกว่า FC มา ผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินต้น กระถินได้
ครับเช้าๆก็ครึ้มๆนิดนึงนะครับบรรยากาศดีนะครับแดดยังไม่ออกนะครับก็ประมาณนี้นะครับเก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเอ็มจะอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับผมสวัสดีครับ
ถึงจะมากจะน้อยก็ตาม